สวัสดีค่ะ เด็กๆป .6 ยังไม่ได้เจอกันเลยนะคะในเทอมนี้นะคะ เราก็มาเจอกันในคาบแรกสัปดาห์แรกนะคะ เกี่ยวกับวิชาดนตรีนะคะ ต่อไปนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆเริ่มทำงานในสมุดนะคะ หรือกระดาษนะคะที่เด็กๆสามารถหาได้นะคะ เด็กๆก็นำมาทำนะคะ สิ่งที่เด็กๆต้องทำคือเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ้ามีงานนะคะให้เด็กๆก็เขียนชื่อตัวเองด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปที่ทำงานนะคะ ส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มให้คุณครูนะคะ คุณครูก็จะตรวจแล้วก็ให้คะแนนเด็กๆนะคะ มาดูกันค่ะ เกี่ยวกับองค์ประกอบของเครื่องดนตรีนะคะ องค์ประกอบดนตรีนั้นจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ มาดูกัน องค์ประกอบดนตรีนะคะ อันที่หนึ่ง ปากกาคุณครูเขียนไม่ได้ ดูก่อน องค์ประกอบดนตรีนะคะ ซึ่งองค์ประกอบดนตรีนั้นก็หมายถึงรายละเอียดของดนตรีที่นำมาประกอบกันเป็นบทเพลง ทำให้เพลงนั้นน่ะเกิดความสมบูรณ์และก็เกิดความไพเราะนะคะ ซึ่งองค์ประกอบดนตรีก็จะประกอบไปด้วย 1 จังหวะ 2 ทำนอง 3 เสียง 4 สังคีลักษณ์นะคะ 5 พื้นผิวของดนตรี 6 การประสานเสียงนะคะ ซึ่งเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของดังต่อไปนี้ จังหวะนะคะ จังหวะก็จะมีส่วนย่อยของทำนอง ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของส่วนย่อยของทำนองเพลงนะคะ ซึ่งแบ่งเป็น ระยะที่เท่าๆกัน มีความสม่ำเสมอนะคะ ถ้ามีความช้า ถ้ากำหนดเพลงนั้นเป็นช้าก็จะช้า กำหนดให้เป็นเพลงเร็วก็จะเป็นเพลงเร็ว ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 อย่างด้วยกัน จังหวะพื้นฐาน 2 จังหวะฉิ่งนะคะ จังหวะพื้นฐานก็จะ เป็นจังหวะที่อยู่ในใจของผู้บรรเลงผู้ร้องนั้นโดยไม่ต้องมีเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ใดๆนะคะ เช่นการปรบมือนะคะ ซึ่งเราก็จะมีการปรบมือตามจังหวะพื้นฐานของเรานั่นเองนะคะ 2 จังหวะฉิ่งนะคะ ก็จะเป็นการเกิดจากการกำหนดหรือควบคุมของฉิ่งนะคะ สลับกันไปชิงฉับชิงฉับ เด็กๆก็อาจจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกัน 3 อัตราจังหวะได้แก่ จังหวะ 3 ชั้นนะคะ อันนี้ก็จะมีความช้าหน่อย จะดูสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ สีฟ้าๆจะเป็นเห็นไหมคะว่ามันมี4ช่องก็จริงแต่การตีของจังหวะ3ชั้นนั้นมันช้านะคะ ชิง ฉับ อย่างนี้นะคะ เริ่ม 1 ชิง ฉับ อย่างนี้นะคะ อันนี้เขาจะเป็นความช้าของเขานะคะมาดูอัตราจังหวะ2ชั้นบ้าง อัตราจังหวะ2ชั้นก็จะเป็น อันนี้ก็จะมี4ช่องเหมือนกัน 1 2 3 4 นะคะ ก็ไปเป็น ชิง ฉับ ชิง ฉับ นะคะ นี่ก็หมายถึงอัตราจังหวะ2ชั้นก็จะมีความเร็วปานกลางนะคะมาดูจังหวะชั้นเดียวดูบ้าง จังหวะชั้นเดียว สีชมพูแดงๆนี้นะคะ เขาก็จะมีความเร็วขึ้นมา อันนี้คือระดับความเร็วที่สูงที่สุดนะคะ ในดนตรีไทยก็คือจังหวะชั้นเดียวนะคะ เขาก็จะเป็นชิงชับ ชิงชับ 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 เห็นไหมคะในหนึ่งห้องนะคะ ในหนึ่งช่องตัวนี้ หนึ่งห้องตัวนี้นะคะ เขาก็จะตีเป็นชิงฉับ ชิงฉับ ชิงฉับ ซึ่งมันก็จะมีความเร็วขึ้นมานะคะ จังหวะหน้าทับ มาดูอันที่3นะคะ จังหวะหน้าทับนี่ก็จะมีดนตรีประเภทเครื่องหนังใช้ในการควบคุมจังหวะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะโพน โทน รำมนา หรือว่ากองแขกนะคะ จังหวะหน้าทับนี้ก็จะประกอบไปด้วย 3 ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะคะ คือหน้าทับปรกไก่ หน้าทับสองไม้ หรือหน้าทับพิเศษนี้ก็จะมีอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะคะ มาดูทำนองนะคะ องค์ประกอบที่เป็นในส่วนของทำนองบ้างนะคะ ก็จะนำเสียงของเครื่องดนตรีประเภทต่างๆมาเรียบเรียงกัน ให้มีระดับที่เสียง ไม่ว่าจะเป็นเสียงสูง เสียงต่ำ ความสั้น ความยาว ความดังเบา ให้สอดคล้องกับจังหวะของเพลงหรือทำนองของเพลงนั้นๆนะคะ เพื่อให้เพลงนั้นเข้าใจได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็จะเป็นทำนองนะคะ ก็จะเอา สิ่งต่างๆมาประกอบกันให้อยู่ใน กลุ่มก้อนเดียวกัน แล้วก็เพื่อให้เราฟังหรือบางเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปเกี่ยวกับ ส่วนขององค์ประกอบดนตรีในส่วนที่3คือเสียง นะคะ เสียงก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของอากาศนะคะ ที่ทำให้เกิดความสม่ำเสมอหรือความแตกต่างกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติ 1 ระดับเสียง 2 ความสั้นยาวของเสียง 3 ความเข้มของเสียง 4 คุณภาพของเสียง ในส่วนของตรงนี้นะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูเรื่องการประสานเสียงในองค์ประกอบที่4นะคะ การประสานเสียงก็คือเกิดจากการ ประสานเสียงโดยพร้อมกัน2เสียงนะคะ ก็จะมีเสียง เหมือน 2คนนะคะ ตั้งแต่2เสียงขึ้นไป 3เสียงก็ได้นะคะ การประสานเสียงก็เกิดเสียงขึ้นพร้อมๆกัน 2เสียง 3เสียง แล้วก็ตามเพลงนะคะ แล้วแต่เพลงนะคะ ว่าเพลงนั้นจะมีการประกอบ เสียงเป็นยังไงนะคะ ซึ่งลักษณะของการประสานเสียงก็จะมีดังนี้ การประสานเสียงโดยการบรรเลงเครื่องดนตรีชนิดเดียวกันนะคะ คือบรรเลงเสียงทำนองหลักเสียงหนึ่ง แล้วบรรเลงทำนองประสานอีกเสียงหนึ่งเหมือนกันควบคู่กันไป เช่น ระนาดขิม อันนี้ก็จะ สอดคล้องควบคู่กันนะคะ ประสานเสียง ระหว่างเครื่องดนตรีต่างชนิดนะคะ ก็จะนำมาบรรเลงที่ต่างชนิดกันนะคะ เอาเครื่องดนตรีที่ต่างชนิดกันมาดัดแปลง ให้มี จังหวะหรือทำนองใหม่ๆนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับ เพลงนั้นๆนะคะ จนเกิดการบรรเลงตามจังหวะและทำนองเดียวกันที่จะต้องบรรเลงไปพร้อมๆกันนะคะ 3. การประสานเสียงโดยการแปลทำนองนะคะ คือการบรรเลงที่มีการดัดแปลงพลิกแพลงทำนองเพลงของนักดนตรีนั้น ทำให้เกิดการประสานเสียงขึ้น ถือว่าเป็นทำนอง หลักสำคัญนะคะ ก็จะมีการแปลทำนองเข้าไปด้วย แล้วก็ผสมผสานดนตรีเข้าไปนะคะ มาดูในส่วนนี้นะคะ พื้นผิว องค์ประกอบที่ 5 นะคะ พื้นผิวของดนตรีนะคะ พื้นผิวของดนตรีก็คือลักษณะหรือแนวเสียงต่างๆในบทเพลง ทั้งเสียงที่เกิดขึ้นในแนวตั้งและแนวนอนตามหลักการประพันธ์เพลงนะคะ พื้นผิวของเพลงนี้ก็จะมีในรูปแบบที่หลากหลายนะคะ ก็จะมีทั้งแนวตั้งแนวนอนนะคะ ก็จะนำมา ประกอบกันนะคะ มาดูอันที่ 6 นะคะ อันสุดท้าย คือ 5 อันคีตลักษณ์นะคะ ลักษณะหรือรูปแบบโครงสร้างของเพลงที่กำหนดขึ้นโดยผู้ประพันธ์เพลง ซึ่งก็จะมี แบ่ง ออกเป็นหลากหลายลักษณะด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนในคาบถัดไปนะคะ ในคีตลักษณ์เพลงตัวนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำงานนะคะ เด็กๆเอาสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนชื่อตัวเองด้วยนะ ถ้าเด็กๆไม่ทันนะคะ ให้เด็กๆสามารถหยุด คลิปวิดีโอแล้วก็ เขียนก่อนก็ได้นะคะ หยุดคลิปวิดีโอคลิปนี้แล้วก็เขียนตามนะคะ ก็เขียนว่าให้นักเรียนนำ องค์ประกอบดนตรีแต่ละประเภทเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆก็เขียนลงไปในหัวข้อมัน แล้วก็ข้อที่1นะคะ แนวเสียงที่เกิดขึ้นในบทเพลง แล้วก็ แดดแดดแดดไว้จุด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 ไว้ แล้วก็ให้เลือกจากข้างบนสีเขียวๆนะคะ ลงมาตอบ ข้างล่างนะคะ เด็กๆสามารถหยุดแล้วก็ เขียนได้นะคะ แล้วก็ทำให้เสร็จให้สวยงามตกแต่งด้วยก็ได้นะคะ ส่งมาให้คุณครูดูให้คุณครูตรวจนะคะ หรือถ้ายังไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดู ใบความรู้หรือใบงานที่คุณครูให้นะคะ ที่ก่อนหน้านี้ในคลิปนะคะ ให้เด็กๆย้อนกลับไปดู ด้วยก็ได้เพื่อที่จะได้เติมให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ พบเจอกับเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคาบถัดไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ